สวัสดีครับ อยู่กับรักงานช่าง Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำเก้าอี้หวายเทียมนะครับ เก้าอี้หวายเทียมนะครับ โดยใช้ขาเก้าอี้ไม้ตัวนี้นะครับนะครับ แล้วก็เราจะมีหวายเทียมนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปทำเป็นเก้าอี้นะครับลำดับแรกเราก็ใช้ปืนลมนะครับ ปืนลมนะครับ ยิงยึดหวายเทียมที่เรามีนะครับ หวายเทียมตัวนี้เป็นขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เย็บจากด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบน ลักษณะการเย็บก็ยิงเย็บนะครับ หวายเทียมก็คือเป็นธรรมดาก็คือการสานลายขัดธรรมดานั่นเองนะครับ เราก็เรียงกันนะครับ เรียงเย็บเรียงไปเรื่อยๆนะครับ จากขอบด้านล่างของขาเก้าอี้นะครับ ซึ่งในการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเก็บนะครับ เก็บหัวหัวหมุดที่เรายิงแล้วก็หวายที่มีความยาวเกินไปนะครับ โดยการใช้กรรไกรตัดให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งลักษณะงานก็จะทำให้ดูดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยิงอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำให้หวายเนี่ยมันเต็มพื้นที่ของบริเวณด้านบนเก้าอี้แล้วก็เราก็ตัดหวายอีกชุดหนึ่งนะครับ มาสานหรือมาขัดนะครับ ลายขัดธรรมดานะครับ ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งธรรมดาเนี่ยให้เต็มพื้นที่ด้านด้านบนเลยนะครับ ซึ่งเมื่อสานลายขัดเต็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดหวายให้เข้ารูปร่างก็คือให้มันดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะทำให้หวายเราเนี่ยมีลายเส้นที่ตรงด้วยนะครับ อันนี้เราก็ดึงหวายแล้วก็จัดหวายให้ดูเป็นลายเส้นที่ดูดีนะครับ เป็นการจัดตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ เต็มพื้นที่ด้านบนเก้าอี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยิงแม็กนะครับ ยิงปืนอารมณ์ปืนหมุดเนี่ยให้เต็มนะครับ แล้วก็มาสานด้านข้างให้รอบๆเก้าอี้ ด้านบนเนี่ยเราเสร็จแล้วนะครับ ด้านข้างเราก็มาสานอีกให้เต็มพื้นที่นะครับ ลักษณะ การสานก็ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งเช่นกันนะครับ สานลายขัด ลายขัดปกตินี่แหละนะครับ เราจะ ขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มพื้นที่ด้านข้างทั้งสี่ด้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาจัด นะตกแต่งบริเวณขาเก้าอี้นะครับตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะตกแต่งอีกนิดหน่อยก็ ชิ้นงานเราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง เหลือด้านล่างด้านล่างเรายังไม่เก็บนะครับ แล้วเราก็จะได้ นี่นะครับชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบนะครับ หลังจากที่เรา นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ กด ไลค์เป็นกำลังใจให้กับรักงานช่าง Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ